เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้อัปเดตสภาพความพร้อมของลูกทีมก่อนลงสนามพบกับทีมขุนค้อนเวสต์แฮมในเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันจันทร์นี้ เลสเตอร์เก็บ 3 แต้มเป็นประเดิมในเกมเปิดสนามกับวูฟด่านเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เก็บ 3 คะแนนแรกจากชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลได้เช่นเดียวกัน รายชื่อผู้เล่นจะยังคงเหมือนกับทีมที่เรามีในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วไรอันเบอร์ทรานจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ดังนั้นผู้เล่นของเราจะใช้เหมือนกันกับเกมที่แล้ว ทิโมธี คาสตานเย่จะพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกในเกมนี้ส่วนเจมส์ เมดิสันเขาดูซ้อมได้อย่างยอดเยี่ยมและเขาก็พร้อมที่จะเป็นตัวเลือก ด้านยานิก เวสเตอร์การ์ดผมพอใจที่เขาได้ลงเล่นในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะดูกันอีกทีเขาแสดงให้เห็นถึงระดับการเล่นความนิ่งเขายังไม่อยู่ในสปีดการเล่นและความฟิตที่ดีที่สุดของเขาแต่เราจะประเมินกันอีกครั้ง ดานิเอล อามาตีเองก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและเติมเต็มให้กับทีมในหลายตำแหน่งอย่างไรก็ตามในตำแหน่งกองหลังเราจะรอดูอาการของยานิกอีกครั้งแล้วค่อยตัดสินใจ จอห์นนี่ อีแวนเป็นเซนเตอร์แบ็กอีกคนที่กำลังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตซึ่งณตอนนี้ยังคงแยกซ้อมกับทีมอยู่ เขาลงซ้อมในสนามได้แล้วแต่เขาจงแยกซ้อมไม่ได้ซ้อมกับทีมเราจะประเมินเขาอีกทีหลังจากโปรแกรมทีมชาติแต่ตอนนี้ยังไม่ใกล้เคียงที่จะกลับมาลงสนามร็อดเจอร์กล่าวทิ้งท้าย 5 แข้งดังสร้างกำไรจากการขายได้เยอะที่สุดในวงการฟุตบอล ในโลกของเกมลูกหนังมีการย้ายทีมของเหล่านักเตะชื่อดังเกิดขึ้นมากมายและมีอยู่หลายดีลที่สามารถสร้างผลกำไรให้กับบรรดาทีมลูกหนังที่ได้ตัดสินใจปล่อยพ่อค้าแข้งชื่อก้องโลกอีกด้วย หลังจากที่ได้ลงทุนจ่ายเงินซื้อมาร่วมทีมด้วยราคาที่ไม่สูงมากนัก เนื่องในบางดีลก็ได้ตัวมาแบบฟรีๆเสียด้วยซ้ำแต่กลับสร้างเงินจากการขายต่ออีกทอดหนึ่งได้เป็นจำนวนมหาศาลจนถึงในระดับที่เป็นค่าตัวแพงที่สุดในโลกไปเลยด้วย ลองไปดูกันว่ามีใครบ้างที่ติดโผ 5 ดาวเตะทำกำไรจากการขายได้มากที่สุดในโลกลูกหนังโดยอ้างอิงตัวเลขจาก Transfermarkt เว็บไซต์จอมเก็บข้อมูลเรื่องข้อมูลต่างๆในวงการฟุตบอลดังต่อไปนี้ เนย์มาร์ เริ่มต้นกันที่ด้วยอันดับหนึ่งนั่นก็คือเนย์มาร์กองหน้าทีมชาติบราซิลซึ่งเป็นดีลที่เกิดขึ้นเมื่อ 4 ปีก่อน โดยก่อนหน้านี้เจ้ามือทุ่มบาร์เซโลนาลงทุนคว้าตัวมาจากซานโตสในปี 2013 ด้วยค่าตัว 88.2 ล้านยูโรและก็ได้ปล่อยไปย้ายซบแปแชร์ในปี 2017 ด้วยค่าฉีกสัญญาสูงถึง 222 ล้านยูโรและยังคงเป็นเจ้าของสถิตินักฟุตบอลที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกคนปัจจุบันด้วย นั่นเท่ากับว่าบาร์ซ่าฟันเงินกำไรจากการขายในช่วงหลังหักลบจำนวนเงินจากเมื่อก่อนที่ซื้อมาได้มากถึง 133.8 ล้านยูโรเลยทีเดียว จึงยังคงเป็นสถิติทีมลูกหนังที่โกยเงินกำไรจากการขายนักเตะคนหนึ่งได้มากที่สุดในโลกลูกหนังเลยด้วย ฟิลิเป้ คูตินโญ อันดับ 2 เป็นกองกลางทีมชาติบราซิล ซึ่งเป็นดีลที่เกิดขึ้นเมื่อ 4 ปีก่อน โดยก่อนหน้านี้หงแดงลิเวอร์พูลลงทุนคว้ามาจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานในปี 2012 ด้วยค่าตัว 13 ล้านยูโร และปล่อยย้ายซบบาร์เซโลนาในปี 2017 ด้วยค่าตัวสูงถึง 135 ล้านยูโร เท่ากับว่าลิเวอร์พูลฟันเงินกำไรจากการขายในช่วงหลังหักลบ จำนวนเงินจากเมื่อตอนที่ซื้อมาด้วยมากถึง 122 ล้านยูโรไปเลย พอล ป็อกบา ว่ากันที่ด้วยอันดับ 3 กองกลางทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งเป็นดีลที่เกิดขึ้นมา 5 ปีก่อน ก่อนหน้านี้ยูเวนตุสลงทุนคว้ามาจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2012 แบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาไปแล้ว และได้ปล่อยให้ย้ายกลับไปซบแมนยูไนเต็ดในปี 2016 ด้วยค่าตัวสูงถึง 105 ล้านยูโร และนับเป็นสถิตินักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของโลกในตอนนั้นด้วย นั่นเท่ากับว่ายูเว่ฟันเงินกำไรจากการขาย หลังหักลบจำนวนเงินที่ตอนซื้อมาได้มากถึง 105 ล้านยูโร เพราะไม่ได้จ่ายเงินมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนั่นเอง